จานอร่อยจานต่อไปนะคะ จะเป็นส้าปลีตาลค่ะ ซึ่งก่อนที่จะทำส้าปลีตาลกันนะคะ เราจะต้องนำปลาช่อนที่ย่างแล้วลงไปต้มในน้ำปลาร้า แล้วก็ใส่กะปิลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำพริกหนุ่มมาย่างให้พอหอมๆ แล้วก็จะนำไปตำกับเครื่องอื่นๆค่ะ
ตำข่าก่อน
ตำข่าก่อน ข่ามาก่อนนะคะ
แล้วกระเทียม
เครื่องซ่าหรือว่าเครื่องยำนี้นะคะ ก็จะมีข่ากระเทียม แล้วก็พริกหนุ่มที่หนูย่างเอาไว้แบบหอมๆนะคะ ลอกเปลือกออกแล้วก็เอามาตำรวมกันเนาะ อย่างกระทำน้ำพริกหนุ่มนะแม่ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาเนื้อปลาลงไปตำด้วยใช่ไหมคะ พอเราโขลกทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะตามด้วยเนื้อปลาช่อน แล้วก็ตำให้เข้ากันเลย แล้วระหว่างนี้เดี๋ยวแม่แดงจะซอยผักเนาะ ผักทุกอย่างนี้เราต้องซอยหมดเลยไหมคะ
ซอยหมดเลย
เป็นเมนูที่ผักเยอะมาก มีผักกาดขาว กวางตุ้งดอกที่หนูไปเก็บมาแล้วก็มีผักชีนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีมะกอกป่าแล้วก็มีพริกด้วย ผักต่างๆที่ซอยจนละเอียดแล้วก่อนที่จะนำมาทำซ่าหรือว่ามายำ เราจะต้องนำมาขยำเพื่อให้น้ำในผักเขาออกไปก่อนค่ะ นอกจากจะทำให้ผักแล้วก็เครื่องเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ ยังจะช่วยลดกลิ่นเหม็นเขียวในผักบางชนิดได้ด้วยค่ะ กลิ่นออกเลยอะ <laughs> ผักกาดจ้อนนี่คือเราขยำแล้วก็บีบน้ำเพื่อให้เขากลิ่นออกไปด้วยใช่ไหมคะพอบีบนี่กลิ่นออกเลยนะคะ
เจ้า
กลิ่นแบบเขียวๆเนาะ แต่ว่าในส่วนของปลีตาลเราจะไม่ขยำน้ำออกค่ะ เราจะซอยแล้วก็แช่ในน้ำมะนาวเพื่อป้องกันไม่ให้ปลีตาลเขาดำค่ะ อย่างซ่านี่จริงๆก็คืออารมณ์เหมือนยำถูกไหมคะ ยำผักอะไรเงี้ยเนาะ
จะแม่ละยำผักรวมเนี่ย
เขากินเป็นกับข้าวเลยไหมคะ
กินไปกับข้าวเลย
กินกับแบบข้าวเหนียวอย่างนี้เลยเหรอคะ
ข้าวเหนียว
อ๋อ ผักทุกอย่างเราซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาเริ่มซ่ากันแล้ว หรือการยำนั่นแหละ เริ่มจากอะไรดีคะ
เอาไปตามใส่ก่อน
ปลีมาก่อนเลย โอ้โห เป็นส่วนยอดอ่อนๆของปลีเลยนะคะ ไม่ได้มีมือเลย
เอาเลย
ส่วนนี้มันจะหวานๆนะแม่เนาะ ลากเลิกได้หมดเลยเนาะ ใส่ผักกาดจ้อน ผักกาดขาว แล้วก็พริก มะกอกป่านี่ก็ซอยแบบว่า ละเอียดเลย ตามด้วยเครื่องยำที่เราโขลกไว้นะคะ หมดเลยไหมคะ
หมดเลยก็ได้เพราะมันมีแค่เนื้อป่าพริกแต่มีน้อยเดียว
นี่ จ้ะ
<laughs> มันจะบ่เผ็ด
<laughs> แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าที่ใส่กะปิลงไปด้วย โอ้ น้ำแบบคลุกคลิกเลยค่ะ รสชาติของซ่าเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมหอมแดงแล้วก็ผักชีลงไป โอเค แล้วก็คลุกให้เข้ากัน
ครับ
เสร็จแล้วค่ะ ส้าปลีตาล ทำง่ายมาก แต่ยากตรงซอยผัก <laughs> ส้าปลีตาล หนูอยากลองมาก ต้องกินกับข้าวเหนียวใช่ไหมจ๊ะ
เจ้า
คล้ายๆป่นปลาเลย เพราะว่าเนื้อสัมผัสแรกเข้าไปอ่ะคือเนื้อปลามาก่อนเลยอ่ะ แต่เวลาพอเคี้ยวไปโดนปลีอะค่ะ มันจะแบบ กรุบๆมันๆนิดนึง
มันก็
เฮ้ย อร่อยดี
หวาน
หวานด้วยใช่ ไม่น่าถึงเลือกที่จะไม่ใส่มือลงไปด้วยใช่ไหมคะเพราะถ้ามีมือลงไปมันจะขมเนาะ
เจ้า ถ้ามีมือจะ เจ้า
อันนี้มันจะออกหวานๆเลยนะคะ อร่อยมาก แล้วมันจะมีกลิ่นด้วยอะกลิ่นมะกอกที่เราใส่ลงไปอะค่ะ
เจ้ากินมะกอกมันจะหอม
หอมมาก เผ็ดน้อยมากเลยนะคะ
จะบะเน้นเผ็ด เจ้าถ้าคนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดกว่านี้ก็ได้
ค่ะ กินรวมๆกันแล้วอร่อย แล้วผักมันเข้าเครื่องจริงๆนะ มันแบบดูดน้ำเข้าไปด้วยนะคะ